สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ผู้ใดมาเสียบหยังนี่เอ็ดหยัง
เพื่อน
น้ำแข็งทำอะไร
ต้มน้ำค่ะ
ซีเป็นหยังเนี่ย
ไปต้มปูอัดจ้า
โอ้ต้มปูอาด วันนี้ซ้อมกี่โมงเนี่ย
ซ้อมบ่าย 2ค่ะ
ป้าหนาคือเปแท้
ตื่นมากับเปะ
อันฟูลังคนเนี่ยนะคิวกับว่ามีเปบ่นะ สวัสดีครับ
คือหันเบิด
สวัสดีค่ะ
เป๊ะไหมเนี่ย
เป๊ะค่ะ เป๊ะตรงไหน
อันนี้สภาพแบบเพิ่งตื่นหรือยังไง
ถูกต้องค่ะ
แปรงฟันหรือยัง
บอ
มาอีทก่อนค่ะ
กินเลยเหรอ
พ่อถ่ายคนนี้คนนี้สวย
สวยเลยดูหางคิ้วปะนี่นะ
จบ
เบิ่งสภาพนะโอ้ย
มันก็เมาข้างแต่ละพอ
อะใครเนี่ยน้ำหวานเหรอสวัสดีน้ำโอ้ยคือเปียแต่สองพี่น้อง
สวยอยู่แล้วค่ะ
ทั้งนั้นเนี่ยอย่างมาเนี่ย
อยากดูมาไหมน้อง
ลูกขึ้นมากินแต่เด็กเหมือนวะพนังกินกัน
รู้กินลาบวัวจ้า
ฮะ
กินซอยจุ
อีหลีเนี่ย
แล้วนอน2 ชั่วโมงทีเดียวมาเยอะกินเขาอ่ะตื่นขึ้นมา
ถามอีหลีเหรออยากกินไส้จูป่ะเนี่ย
ซื้อมากินรุ่นหนึ่ง
บ่ได้กินโดนเลยบ่
บอหนูกินยังไง
พอตุ๋ยต้องเลี้ยงแล้วเมื่อนี้บ้านฮักพอตุ๋ยเลี้ยงซอยจุ2 โล
โอ้ยพี่ตะบานสร้างเลยตอนนี้
พยายาม
อันนี้ไม่กินเหรอ
กินไม่เป็น
จริงเหรอ
กินจุค่ะเพราะมันเยอะ
เอาอันนี้มันแต่งเองมันคือเปทนานะ
โอ้ยแจ้ง
นี่ให้เป๊ะพ่อ
สวัสดีเอ้ยไปอาบน้ำอาบน้ำอีหล่าเอ้ย
น้ำเต็มค่ะ
นี่ในก๊อกไงลูกเนี่ยก๊อกด้านข้างอ่ะ อาบเลย ซ้อมไว้
เห็ดโตไหม
ป้าแกกินข้าวกินน้ำบ่เนี่ยสองน้ำเนี่ย
ตอนแรกตั้งใจว่าจะ
โอ้ยอยากกินน้ำเบิร์ดบ่ค่อยเห็น
ดูไว้
เรือตลับทับโค้ง
โอ้ยอยากกินตอน
น้ำอยู่ข้างในนะ
ตลับก่อน
ไปเบิ่งที่ไหนนี่แล้วนั่นสองล้านแล้วกินมึงนี่เถอะ
เอาไปใส่บนหลัง
พี่หลอกว่ามันมีแบบไม่ตื่นอย่างมา
ไผเสียงมาเบิ่งดูลูก
หมาค่ะ
นี่นี่นี่
เอา
อะไรนะซื้ออยู่ใส่ตลาดนัดนี่บ่
เอาอันมาปลายไปใส่บนหลัง
ได้ค่ะ
ว่าหันพวกคอยกินอยู่หาตอนนี่แหละ
มากมากแห้งเนาะสวยของก็แก๊กเนาะมากหลายของสวยงามเนี่ย
เออพ่อมันมัดผมได้เลย อันนี้ก็ติดผม เดี๋ยวครูให้ปล่อยผมไป
ที่
แม่
นี่จะพี่น้อง
ถาม
สภาพความเป็นอยู่
ผู้ให้เมื่อไหร่มึงมัดผม
แล้วเอเรียลเอเราชื่อเอเรียลเหรอหลังๆมาเราเวลามาออกกล้องพ่อไม่ค่อยเป๊ะเลยเนาะยังไม่เป๊ะสักทีเลยเนาะมื่อนี้ขอสายฝอนะ วันนี้ขอตีมใส่ฝอนะ
พ่อมันชื่อปิ๊กค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เป็นบ้า เออเป็น
ขอเสียงสองเสียงสองเสียงสองอันนี้
เพราะอาจจะทำไม่ได้มันเพิ่งตื่น
ซื้ออย่างนะ
โอ้ยหนูบอกไปจะสิบเนาะ
อันนี้
ว่า
ซื้อมอดจ้า
ฮะ
ซื้อมอด
มอสจะไปว่ากันเป็ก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 ไหนเป็กจังไหนว่าเป็กจังไหนว่าได้ซื้อเป็กก็เป็กจังไหนคนไหนซื้อเป็กบอกมาเลยเอเรียลเนาะโอ้ยบอแมนซื้อเป็ก
มอดบอกรุ่นพี่อ่ะ
บอกเป๊ก
โอ้กูบอกได้ซื้อเป็ดก็เลยบอกกูซื้อเป็ด
เป๊กหน่อยบ่หวาน
จบ
อันนี้
มันเป็นทรงกางเกง
อากระซังมันปล่อยมันเป็นเรื่องธรรมชาติลูกปล่อยมันช่างมัน
ต้องบอกว่าจะมีปีจะไม่มี
ก็มี
ครับพี่น้อง
เฮ็ดปีเร็ว
แล้ว
โน่
แมน
เป็นทรงกางเกง
แล้วเห็นเสียง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยเงืดหลายอุ้ยคนขิ้งลุกนะ
จบ
นี่ครับได้เวลาสอบบ่ายสองจะทันแล้วนี่อีก15 นาทีนี่
ขอให้แม่นใส่สองดูมดหน่อย
คนอื่นตื่นทันหมดมีแต่หนูเนี่ยตื่นไม่ทัน
เป็นอย่าง
แล้วมึงแว่น
ใส่ใส่ด้วยใส่ด้วย
นี่
เป็นอย่างคือหัวขาแก่ลูกเป็นอย่างสูงไทยลงติ๊กต็อกดิเอามาหัวขาแก่เอาใส่อย่าว่าบาปเลย
โอ้ยปวดตา
อีหยังอีก
ใส่แล้วตาปิดก็คือทางหัวตาปิด
เอาละ
ข้างข้างหนึงมันมัวข้างหนึงมันบ่มัว มันเบิ่งบอกข้างใดมัวข้างใด
เอาใกล้แล้วละใกล้แล้วละใกล้จะได้เวลาละ
บอก
ตั้งใจสู้ๆเอาย่ำนั่นนี่หัวเวลาเขาโดมน่ะนาหงอย
เอ้า
เอะเลือดแถวไหนนี่
แถวสองค่ะ
อันนี้อ่ะมันเลือดโดน
แถวสองค่ะ
วาลิตอ่ะ
แถวสองปนแถวหนึ่ง
นี่เราอ่ะ อันนี้แถวหน้านะจ๊ะบอกไว้เลยจ้ะแถวหนาจ้า
เป็นนางเอก
บ่หนากองกับหนาคีย์บอร์ดจ้า
จบ
คือบอกให้นางค่ะให้นางเต้นเปะได้พอ
ฮะ
คือบอกให้นางค่ะให้นางเต้นเปะ
อย่ามาบอกคือเขานั่งดูอยู่
เต้นเป๊ะแต่ว่ากูบ่ลงบ่ให้ลงมาเพราะว่าโตหน่อยมันกระบะมันสิบัง
เพราะพอแม่ FC มาขอเบื้องหน้าน้ำแข็งสัดๆเรื่องนอก
อุ้ยฝนตก
มันสะออนมันสะออนหนาน้ำแข็งครับพี่น้องเจ๊อะไรสวย
ฝนโต
เฮ้ยชม
ลองคุยไปสิ
พี่น้องนี่ครับ ฝนฟ้าก็มาแล้วบัดนี้โอ้ย
อุ้ยเสื้อแค่ไปเก็บเสื้อให้แน่อย่าตากเสื้อไว้นะ
อันนี้ก็เขามาแจกเงินก็เลยบ่รู้เรื่องหยังมันบ่นอนอย่างเดียวมันบ่ ถ้าเขาแจกเงินแจกหยังกันแล้วเลยมันบ่เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเปรยแบบนอนซ้อมตายอ่ะ
บอกคือบอกให้แต่เขาพักผ่อน
ฮะโอ้ย
ไปเบิ่งสตอรี่อาจารย์มิ้วกับหัวเรานอนเลยก็ส่องไป
มาเต้นเป็นอย่างพ่อ
ฮะ
บอกคนพ่อบอกว่าคนนี้เต้นเป็นมันเต้นแบบนี้เหรอพ่อ
เราว่าให้น้อง เอา
ก็เลยบ่ได้กินซ้
บอกทุกมือว่า
มันเป็นหนังกูได้กินสองตอนหนึ่ง
อะไรบ่เป็นหยังดอกเด้อซื้อให้จักโลนึงนี่หันหน้ามาหนึ่งสองเพิ่นบ่เปะ บอยบ่บ่อยพิดกันเรื่องกินเรื่องอยากบ่เป็นหยังดอก
มีสองบวช
ฝนฟ้ากระตกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับพี่น้องเนาะจังไดกับเป็นแรงใจให้เด็กๆเขาพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่กันแบบนี้ล่ะนี่
เต่งเล่นเต่ง
ตายพอดีล่ะ
ตายพอดีป่ะจ๊ะ
ไปเอาอันเอ้ยน้ำ
วันนี้เก็บลายเหรอ
พ่อจริงๆตอนซ้อมอ่ะอันเห็นที่เขาบอกว่าอะไรให้หนูลงมาเต้นแถวหน้าเพราะว่าศิลปินเขาไม่ได้ขึ้นช่วงแรก
บอกับบอเป็นหยังดอกเดี๋ยวก็หอดเวลามันกันนั่นเองดอก เขาจะดูอยู่ใครเป๊ะไม่เป๊ะหรอกไม่มีปัญหาหรอก
แถวสามน่ะ มันเต้นเป๊ะเกือบทุกคน แต่ว่าคนที่เต้นบ่เป๊ะเขาเจ้าก็แนมแต่คนที่เต้นบ่เป๊ะแบบเพราะคนเต้นเป๊ะเต้นเต็มเขาเจ้าก็บ่เป๊ะ
เออเอาล่ะ
เต้นอยู่หลังจอ
นี่ละบอเป็นหยังหรอกลูก ซ้อมไว้ซ้อมไว้เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องคลิปหน้าพอไม่บนดาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยกับเพื่อนน้องเชียร์พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เขากลุ่มปิดได้แล้วพี่น้องเนาะเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ 11 ตุลานี้พี่น้องเนาะเข้ามาที่เพจ ขายบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์129 บาทพี่น้องวันที่ 11 ตุลานี่ผู้ใดบ่สะดวกมากอะเขากลุ่มปิดเลยพี่น้อง129 บาทส่วนผู้ใดสะดวกมากกันดีพี่น้องสนามกีฬา เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องอยู่นี่ละ เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ